วันๆเอาแต่สร้าง hate speech ลุงมึงเก่งที่สุดว่างั้นใช่ครับลุงกูเก่งที่สุดครับนะฮะเพราะที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเคยทำได้มากกว่าลุงกูครับ นะฮะ ใช่ครับนะฮะนอกจากสร้างถนนนะครับมากถึง 200% แล้วนะครับยังมีการใช้หนี้อีก 2.6 ล้านล้านบาทและไม่พอแค่นั้นยังหาเงินเข้ามาถึง9ล้านล้านบาทนะฮะยังหาทองคำเพิ่มขึ้นอีก90ตันเพิ่มขึ้น 30% อีกทั้งยังมีหนทางมีถนนหนทางต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายและเกิดการลงทุนเกิดวิชาชีพใหม่ๆที่พวกมึงยังไม่เคยรู้เพราะพวกมึงไม่เคยศึกษาถ้าพวกมึงไปศึกษาพวกมึงก็จะเห็นโอกาสต่างๆเยอะแยะมากมายรัฐบาลนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้ามาแล้วแจกตังค์เพื่อให้มึงรวยเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้ นะฮะแต่รัฐบาลต้องสร้างโอกาสนะฮะต้องมอบโครงการต่างๆมอบโอกาสต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีหนทางในการเข้าไปทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูถึงทักษะและความรู้ความสามารถของประชาชนส่วนใหญ่ที่วันๆมันทำอะไรอยู่วันเวลาล่วงไปทำอะไรอยู่ นะครับใช้อินเทอร์เน็ตไปกับอะไร นะฮะ hate speech คืออะไรผมไม่ได้บอกว่ามึงต้องเกลียดส้มผมไม่ได้บอกว่ามึงต้องเกลียดแดงผมไม่ได้เกลียดส้มและผมไม่ได้เกลียดแดงที่ผมด่าเพราะผมรักและผมเป็นห่วงผมอยากให้ด้อมแดงกลับมายึดที่ประเทศชาติผมอยากให้ด้อมส้มกลับมายึดที่ประเทศชาติ และผลประโยชน์ของชาติ นะฮะเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วนักการเมืองก็แค่ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการ หาเสียง กากบาทพอกาเสร็จไปแล้วปุ๊บมันก็ลืมมึงแล้วและสุดท้ายเองนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันออกมาเพื่อตัวมันเองเพื่อพรรคพวกมันเองทุกวันนี้ประเทศไทยถูกตะวันตกถูกยิวพยายามสร้างให้เป็นแหล่งอบายภูมินะฮะนำโดยพรรคหนึ่งที่เป็นตัวแทนของตะวันตกที่เข้ามาพยายามสร้างแหล่งอบายภูมิที่เรียกนโยบายว่าโสเภณีเสรี สุราก้าวหน้า นะฮะ sex worker แล้วอเมริกาตะวันตกก็ใช้อินฟลูเซอร์นะครับ propaganda ของมันในการสนับสนุนบอกให้ประเทศไทยปลดล็อกเรื่องกฎหมาย sex worker เพื่อจะได้หมดอารยธรรมเพื่อจะได้ทำลายอารยธรรมทำลายวัฒนธรรมดีๆทำลายสังคมไทยให้มันพังแล้วก็อยู่แบบสัตว์ที่เรียกว่าสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะฮะแล้วก็อยู่บนอบายภูมิต่างๆให้คนสำมะเลเทเมานะครับใช้ ChatGPT ใช้เทคโนโลยีกันแบบโง่ๆสุดท้ายแล้วคนก็ไม่ต้องคิดคนไทยก็โง่พอคนไทยก็โง่ก็เอาเงินไป control เอาเงินไป control นักการเมืองแล้วก็ให้นักการเมืองเป็นเขาเรียกว่าเป็นนายหน้านะครับ ของกลุ่มชนชาติหนึ่งที่พยายามจะครองโลกใบนี้นะฮะเหมือนที่มันกระทำกับประเทศอื่นโดยการที่ยุยงให้แตกแยก นะครับส่งออกคำว่าประชาธิปไตยส่งออกคำว่าแบงก์ดอลลาร์นะฮะเพื่อให้คนไปติดล็อกกับเงินสุดท้ายแล้วคนก็ขายจิตวิญญาณเพื่อเงิน นะฮะ แล้วทำไมมันถึงไม่ชอบพระมหากษัตริย์บ้านเราเพราะอะไรเพราะพระมหากษัตริย์บ้านเราทำตรงข้ามกับมันหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะรัชกาลที่9ที่พยายามบอกให้คนรู้จักพอประมาณรู้จักพอเพียงและให้คนเนี่ยสอนให้คนเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินไม่ต้องพึ่งเศรษฐกิจก็คือการสร้างอาหาร นะครับสุดท้ายแล้วพอรัชกาลที่9ท่านไปทำอย่างนี้ก็กลายเป็นขัดแย้งกับนโยบายในสิ่งที่ระบบโลกมันต้องการจะให้คนโง่มันก็เลยไม่ชอบวิธีการก็คือทำไงก็ได้ให้ล้มจุดศูนย์กลางให้ได้ นะครับเพราะถ้าล้มจุดศูนย์กลางได้สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันทำก็คือมันพยายามเสนอผลประโยชน์ให้กับจุดศูนย์กลาง นะฮะเสนอผลประโยชน์ให้กับผู้นำ นะฮะสุดท้ายแล้วก็มีนักการเมืองแค่รับ แต่พระมหากษัตริย์บ้านเราท่านไม่รับนะฮะเพราะท่านรู้ นะฮะในสิ่งที่ผมรู้และท่านก็รู้มากกว่าผมเป็นร้อยเป็นพันเท่า นะครับฉะนั้นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ไทยวางรากฐานเอาไว้คือ connection ต่างๆเยอะแยะมากมายโดยการที่ นะครับใช้วิธีการที่ยังไงครับไปสร้างบุญคุณไปสร้างคุณความดีเอาไว้กับรัสเซียท่านก็ไปสร้างคุณความดีเอาไว้ขอบคุณครับ พี่สุนทรีขอบคุณครับผม นะครับท่านใช้วิธีการรักษาส่วนร่วมสงวนส่วนต่างสวัสดีพี่มินด้วยนะครับผมฝากช่องพี่มินเดอะแรปเปอร์ด้วยนะครับผมนะฮะ นะฮะพี่มินเดอะแรปเปอร์ด่าไฟแลบเลยนะฮะ นะครับเป็นพี่สาวที่นะครับน่ารักนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะให้ช่องสลิ่มเนี่ยนะครับกลับมาอยู่ในจุดนะครับที่นะฮะยึดมั่นในประเทศชาตินะครับไม่ใช่ยึดมั่นในพรรคการเมือง นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะสลิ่มก็ทะเลาะกันเพียงเพราะทิ้งประเทศชาติแต่ไปยึดมั่นกับตัวบุคคลไปยึดมั่นกับนักการเมืองนะฮะเข้าไปอยู่กับนักการเมืองมากสุดท้ายแล้วก็ติดล็อกโดยการที่ต้องไปแบกนะครับต้องไปนู่นต้องไปนี่วิจารณ์ก็ไม่ได้นะครับเพราะนั้นผมจุดยืนใครจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่ นะฮะอย่างลุงพีรพันธ์เนี่ยก็มีดราม่ากับผมบางคนก็ไปบอกว่าผมสนับสนุนให้ด่าลุงพีนะฮะมึงก็ตัดคำพูดกูไปคำพูดหนึ่งแล้วมึงก็ไปพูดนะฮะผมบอกว่าคุณจะด่าลุงพีก็เรื่องของคุณ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ลุงพีทำสำเร็จทำคุณงามความดีต่างๆก็อย่าลืมไปขอโทษไปขอบคุณเขาด้วย นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมพูด นะครับเพราะว่าลุงพีก็เหมือนกับลุงตู่ คือลุงพีอยู่ในสถานะที่ทำอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้ไปด้อยค่าใครไม่ได้ไปด่ากับใครไม่ได้ไปนั่งทะเลาะกับใคร นะครับเพราะนั้นฟังให้จบครบ 100% ไอ้คน ที่มันพยายามบิดเบือนคำพูดคนเนี่ยมันไม่ใช่คนดีหรอกครับนะฮะและไอ้คนที่พยายามไปเสี้ยมให้ทะเลาะกันเนี่ยนะมันมีแต่คนขี้อิจฉา นะครับแทนที่มึงจะช่วยกันนะฮะสนับสนุนผลักดัน นะครับกดดันทุกพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับต้องมีมาตรฐานจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพราะฉะนั้นมึงต้องทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ให้ได้